สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเพลงดอกระมิงนะครับร้องโดยคุณอ้อมรัตนังนะครับโอมนำมา featuring วันนี้พวงดอกไม้ เบ่งบานหลายสี ดอกสารปี จุมปีกาบสอนกุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมาลีซ้อนดอกผู้ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแสะ บ้านอยู่ในดง ดอกบัวระวง กาลงจางหนาว จางแดงตายเหินเอื้องเงินดอกเป่าตะเคียนดูแงเอื้องแสงเอื้องสา พึ่งผู้มินบินสอดไป มา สอดสอยมาลา แหวกม่านใส่ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อยแดนดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิงเขตขามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เนิน และนี่คือเพลงของน้องอ้อมนะครับบุญน้องอ้อมเป็นลูกสาวของคุณบุญศรีรัตนังนะครับอีกหนึ่งเพลงที่เพราะมากๆนะครับได้เจอน้องอ้อมที่งานที่ไร่เชิญตะวันนะครับน้องมาร้องเพลงที่นั่นแล้วก็น่ารักมากๆนะฮะ พวงดอกไม้เบ่งบานหลายสีดอกสารปี จุมปีกาบสอนกุหลาบราตรี มาลีหอมอ่อน ดอกมาลีซ้อนดอกผู้ระหง เอื้องพึ่งเอื้องแส บ้านอยู่ในดง ดอกบัวระวง กาลงจางหนาว จางแดงตายเหินเอื้องเงินดอกเป่าตาเขียนดูแง เอื้องแสเอื้องสา พุ่งกู้มิน บินสอดไป มา สอดสร้อยมาลา แวกมานใส่ย้อย ยามเมื่อได้ชม ม่วนใจบ่น้อยแดนดงดอกสร้อย อันงามลุ่มน้ำปิงแม่ระมิงเขตขามเมืองบุญเมืองธรรม แต่ เนอ คุณผู้ชมครับผมร้องเพลงสดวันนี้นะครับที่กรุงเทพนะฮะวันที่ วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์กรุงเทพหนาวเย็นนะครับก็เลยคัดจมูกนิดหน่อยขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามขอบคุณนักร้องน้องอ้อมรัตนังด้วยนะครับซึ่งเพลงนี้แต่งโดยคุณบุญศรีรัตนังโชคดีและมีความสุขของทุกคนนะครับสวัสดี